ค่ะ
ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราทั้งสองคนนะครับจะขออนุญาตพี่ๆนักข่าวหลายๆคนที่โทรมาแล้วก็รวมถึงทุกคนที่เป็นห่วงพ่อค่อมนะครับจะขออธิบายถึงสถานการณ์ตอนนี้ของคุณพ่อว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่
เพราะว่าตัวไอเองแล้วก็ตัวผมเองต้องกราบขอโทษด้วยเพราะว่าเราสองคนยังไม่อยากที่จะสัมภาษณ์อะไรตอนนี้เพราะว่า
เรากำลังโฟกัสเรื่องการหาช่องทางในการรักษาคุณพ่ออยู่นะคะ
ครับก็จะขออัปเดตเรื่องอาการของคุณพ่อก่อนแล้วกันนะครับคือหลายๆท่านหลายๆคนอาจจะได้ ฟังจากทางข่าวไม่ว่าจะเป็นทางพี่หนุ่มกรรชัยที่ได้ บอกข่าวเรื่องนี้แทนพวกเราไปแล้วนะครับว่าคุณพ่อเนี่ยตอนนี้มีภาวะที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างคืออาการไตวายซึ่งสาเหตุของการไตวายเนี่ย คุณหมอเพิ่งโทรมาแจ้งเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมาว่า คนไข้มีอาการที่แย่ลงไปจากเมื่อวานซึ่งเมื่อวานเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ดูข่าวอัปเดตว่า คุณพ่ออาการดีขึ้นแล้วแต่จริงๆแล้วคือวันนี้อาการแย่ลงไปอีกครับ คืออาการไตวายที่คุณพ่อเป็นเนี่ย เกิดจากภาวะที่โควิด ลงไปที่ปอดแล้วตัวปอดเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้นจนปอดเนี่ย ไปสร้าง ความเชื่อมโยงกับตัวไตที่ทำให้ไตเนี่ยก็รับมือกับร่างกายรับมือกับเชื้อโรคที่เข้าไปไม่ไหวไตก็เลยวายไปอีกตอนนี้นะครับ
ค่ะ อืม
วิธีการรักษาที่คุณหมอกำลังทำอยู่ซึ่งผมก็ได้ถามมาคร่าวๆถ้าเกิดเรื่อง ศัพท์หรือคำพูดอะไรที่ไม่ถูกต้องก็กราบขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจแบบภาษาที่ผมเข้าใจแล้วก็ทุกคนเข้าใจกันง่ายๆนะครับก็คือ ปอดของคุณพ่อติดเชื้อ แล้วก็ จำเป็นจะต้องให้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายโดยการให้นอนคว่ำอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ออกซิเจนทางปากแล้วก็คุณพ่อก็ถูกให้ ยา ผ่อนคลายอ่อนๆที่ทำให้เขาเนี่ยหลับเพื่อที่จะให้ออกซิเจนเข้าไปฟื้นฟูร่างกายเราได้เต็มที่ครับ
อืม แล้วก็เมื่ออย่างที่บอกเมื่อตอนบ่ายเราได้เล่าไปยังคะที่ว่าโรงพยาบาลโทรมา
ครับ
ก็โรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งว่า คุณพ่อ อาการไม่ดีขึ้นเลยนะ
ครับ ก็ จะบอกว่าวิธีการรักษาตอนนี้ก็คือ คุณหมอก็ได้แต่ใช้วิธีสุดท้ายและคุณหมอบอกว่าวิธีสุดท้ายที่ทำได้ตอนนี้คือ ใช้วิธีการฟอกไต เพื่อให้ไตเนี่ยกลับมาเป็นปกติ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ถามคุณหมอไปอย่างแบบตรงๆว่า มันค่อนข้างอันตรายไหมณจุดนี้ณเวลานี้คุณหมอบอกว่าการที่ ระบบช่วย ชีวิตของผู้ป่วยแบบ มันเริ่มแบบต้องทำงานหลายอย่างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องปอดเรื่องไตอะไรพวกเนี้ยมันเริ่มล้มเหลวไปทีละอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายครับแล้วก็คุณหมอก็เลย
ค่ะ
ไม่สามารถรับปากได้เต็มที่ว่า มันจะกลับมาเป็นปกติได้ไหมแต่ว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือต้อง พยายามประคองอาการไปและรักษาให้โรคโควิดหายคุณหมอบอกว่ามีแค่ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้อาการของ พ่อค่อมดีขึ้นคือ
ค่ะ
โรคโควิดต้องหายไปจากปอดครับ
ส่วนขั้นตอนต่อไปที่เราจะรักษาเป็นยังไงบ้าง
คือขั้นตอนต่อไปที่ผมคุยกับคุณหมอเบื้องต้นแล้วก็คุยกับทาง ผู้ใหญ่หลายๆคนคือตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือต้อง ฟอกไตไปวันละ 2-3 ครั้งก่อน ผมไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดว่าประมาณไหนนะครับแต่ว่าก็คือต้องฟอกไตไปก่อนแล้วก็ ผมอยากจะ บอก กล่าวไปถึงทุกคนตอนนี้ว่า ถ้าคุณหมอท่านใดที่ดูอยู่หรือว่าอาจารย์หมอท่านใดที่ คุ้นเคยกับวิธีการรักษา ที่เป็นแบบผู้ป่วยแบบเนี้ยอยากให้ แบบติดต่อหาพวกเราหรือติดต่อหาทางโรงพยาบาลวิภารามที่พัฒนาการนะครับว่า จะมีช่องทางไหนหรือวิธีการไหนเพิ่มเติมที่จะทำให้อาการของคุณพ่อดีขึ้นได้ กราบขอ รบกวนช่วย พวกเราด้วยนะครับช่วยครอบครัวพวกเราด้วย ส่วน เรื่อง พี่ๆนักข่าวที่โทรมานะครับต้องกราบขอโทษด้วยที่ตอนนี้คือขออนุญาตตอบไปในทางนี้ก่อนนะครับขออนุญาตถ้าพี่ๆท่านใดจะขอสัมภาษณ์ขออนุญาตนำวิดีโอนี้ไปใช้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับยังไงฝากทุกคนที่มี ความรู้คุณหมอหรือ องค์กรหรืออะไรก็ตามโรงพยาบาลใดๆก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าช่วยได้ช่วยด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาเลยครอบครัวเรา3คนพี่น้องคุณแม่ ได้รับรู้ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณ ทุกท่านที่แบบยื่นมือเข้ามาสอบถามเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาไถ่ถามอาการคุณพ่อขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ถ้ามีหมอท่านใดหรือแพทย์ท่านใดที่เก่งด้านนี้ ช่วยพ่อหนูด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ